รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณโจ๊กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
สัปดาห์นี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์ครับ
<laughs> เอาเหรอ
ครับผม
โอ้โหวันนี้อ้าวแล้วจะเอานำมาเอาอะไรมาเด็ดกว่ามอไซค์อีกไหม
เพราะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ย
อืม
รถทดสอบเนี่ยผมจะพาไปดูรถที่จะไว้ส่งลูกไปเรียนหนังสือ
อ๋อก็
bmw เจ็ดสี่ห้า แอล อี นะครับ
<laughs> เดี๋ยวนะ
เพราะว่าคันนี้ว่าจะต้องให้ลูกไว้เรียนหนังสือ
เจ็ดสี่ห้า
แอล อี ด้วย
แอล อี ด้วยเหรอครับ
ครับ เพราะว่าต้องเป็น plug-in hybrid
อือหือ
คันนี้ก็ข้างหลังนั่งสบายนะครับลูกสวิงขาเล่นได้
ครับ แสดงว่ากว้าง
กว้างมากนะครับ
อือหือ
แล้วก็พอเป็น plug-in hybrid ราคาไม่แพง แต่ว่าสมรรถนะยังเต็มที่เหมือนเดิม
อือหือ
นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งคันนี้ว่าจะให้ภรรยาไว้ไปช้อปปิ้ง
ครับ ก็คงไม่หนี บี เอ็ม สักเท่าไหร่
ก็ในเมื่อลูกนั่ง บี เอ็ม เจ็ดสี่ห้า อีไปเรียนแล้วก็
ครับ
พาไปดู rollsroyce New Ghost ครับ นะครับ
อ่ะจริงเหรอ
ครับผม rollsroyce New Ghost ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกาที่ผ่านมา ต้องบอกว่า New Ghost นี่เป็นรุ่นใหม่
อ๋อ อืม
แล้วก็ rollsroyce Ghost เนี่ย
ครับ
เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยสิบหก ปีของ rollsroyce
โอ้โห
ทีนี้พอเป็น New Ghost ปุ๊บมันมีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้าง
นั่นน่ะสิ
ก็ต้องไปดูกันนะครับ ต้องบอกว่าฟังก์ชันบางอย่างนี้เพิ่มเพิ่มไฟล้านบาท
อืม
ล้านบาท
เฉพาะไฟ
ไม่ใช่ไฟหน้าไฟอะไรนะ ไฟภายในห้องโดยสาร
โอ้โหมัน
ตรงด้านหน้าเป็นเป็นจุดๆๆเหมือนดาวบนท้องฟ้า
โอ้โหมันจะอลังการเลย
เพิ่มดาวอลาอลามล้านบาท
มีร่มไหม
ร่มมีเสียบตรงประตูเหมือนเดิมนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นของ New Ghost ก็อยู่ที่
ครับ
สามสิบห้าจุดเก้า ล้านบาท
สะโอ้โห
แต่คันที่ผมพาไปดูนี่ สี่สิบสองจุดห้า ล้านบาท
โอ้ยมันจะเพิ่มมาอะไรตั้งเกือบ
อ้าว อย่างที่ผมบอก เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่ามีออปชันอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ
อ่า ครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ ถ้าจะถามว่ารุ่นอะไรนะครับที่ น่าจะไปพอฟัดพอเหวี่ยงสูสีคู่กับ S-Class ได้แน่นอนทางฝั่งของ bmw ก็คงหนีไม่พ้นซีรีส์เจ็ด มาวันนี้เนี่ยเป็นซีรีส์เจ็ด เป็น เจ็ดสี่ห้า แอล อี ครับ เจ็ดสี่ห้า แอล อี คือเป็นรุ่น Plug-in Hybrid เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ แรงม้า สองร้อย กว่าๆบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไป รวมกันเบ็ดเสร็จคันนี้ก็ประมาณ สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดก็ประมาณ หกร้อย นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด แต่เท่านั้นยังไม่พอ ต้องบอกว่าความหรูหราความสะดวกสบายใส่เข้ามาให้ครบเหมือนเดิมไม่ได้ตัดอะไรออกเลย เป็นรถที่ต้องบอกว่าหรูหรานั่งสบาย วัสดุต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าเอาที่ดีที่สุดใส่เข้ามาให้ไว้ แล้วการเป็นรถแบบคันใหญ่ๆ นั่งสบายแบบนี้ อย่าคิดว่ามันจะขับไม่สนุก เพราะอย่างที่ผมบอกไป แรงม้ารวมๆกันระดับ สี่ร้อย แรงม้า แล้วช่วงล่างที่เป็นถุงลมเนี่ยปรับได้เลือกช่วงล่างให้มันเป็นแบบแข็งแบบขับขี่สนุกสนุกก็คือเลือกโหมดสปอร์ตเลือกเข้าไปเลยในโหมดสปอร์ตเนี่ยทุกอย่างจะปรับตัวเองให้รองรับการใช้งานของผู้ขับขี่ได้แบบเต็มที่ จะเห็นว่าผมจับพวงมาลัยมือเดียวนะ คือน้ำหนักพวงมาลัยอัตราทดวงของพวงมาลัยเนี่ยบอกเลยว่าซีรีส์เจ็ดเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนเนียนมากๆกับการใช้งานสีภายเอ่อต้องบอกว่าไฟตัว Ambient Light ภายในรวมไปถึงตัวที่เป็นอุปกรณ์หน้าจอต่างๆที่ปรับได้เนี่ยทุกอย่างถูกสร้างมารองรับให้มันเกิดความสุนทรีที่สุดของผู้ขับขี่ความต้องบอกบางทีความฉลาดของรถเนี่ยมันมากเกินไปนะ คือไอเตือนไฟเตือนอะไรเนี่ยผมยังไม่เท่ากับว่า เวลาเราขับอยู่เนี่ย แล้วเหมือนไปเหยียบเส้นประถนนเนี่ย มันจะเตือนว่าเหมือนเราออกนอกเลนมันจะขืนขืนพวงมาลัยหน่อยฝืนฝืนเอาไว้ วิธีการก็คือต้องขับขี่ให้มันถูกต้องตาม กฎกติกา ของการใช้รถใช้ถนนครับ จะเปลี่ยนเลนต้องเปิดไฟเลี้ยว เพราะอะไรเพราะรถจะได้รู้ว่าอ๋อผู้ขับขี่รู้นะว่ากำลังจะเปลี่ยนเลน นะครับ มี Adaptive Cruise Control เลือกโหมดได้ด้วยมี Head Up Display คุณกดเข้าไปที่โหมดเนี่ย แล้วก็ <coughs> ขั้นต่ำ ต้องขั้นต่ำต้องความเร็วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป นะครับ ก็ถึงจะใช้ตัวที่เป็น Adaptive Cruise Control ที่มันแปรผันตามคันข้างหน้า นะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าก็เลือกใช้งานได้นะครับ ใครที่ เนี่ยเมื่อย นะล็อกความเร็วไว้เลย นี่ ผม จะขึ้นเขียวๆ เราดูเราปรับตามรถคันข้างหน้าได้นะครับใน Head Up Display ถ้ามีรถข้างหน้าก็เดี๋ยวเขาจะชะลอตัวลงให้เอง นะฮะ ไปเรื่อยๆสบายๆนี่ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ เนี่ยยกขาขวาให้ดู ไม่ได้เหยียบคันเร่งครับ รถชะลอตัวเขาก็ รักษาระยะห่างเอาไว้ให้ผมเอง นะครับเนี่ยคือ Adaptive Cruise Control แต่ถ้าปล่อยมือจากพวงมาลัยเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวรถเขาจะเตือน เวลาเตือนเขาจะมีไฟสีส้มๆสองดวงเนี่ยกระพริบปิ๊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 บขึ้นตรงนี้นะฮะแล้วก็สั่นนิดหน่อย นะ ก็ เป็นเรื่องเทคโนโลยีครับ ยังไม่ถึงกับแบบ ขับด้วยตัวเองไม่ถึงกับ Autonomous นะครับ แต่ว่าก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วแหละ นะ อ่าเนี่ยรถเบรกเองครับชะลอตัวลงเองเลย ผมไม่ได้ทำอะไร รถทำให้ทั้งหมด นะฮะ ขับไป เนี่ย เนี่ยพอข้างหน้าเร่งเร็วปุ๊บรถเราก็เร่งตามขึ้นไปเองนะครับ ประคองพวงมาลัยไว้แค่นี้เท่านั้นเอง ก็ถือว่า ครบเครื่องนะครับเทคโนโลยีความสะดวกสบาย แล้วก็ความหรูหรา ใน เจ็ดสี่ห้า แอล อี คันนี้ในราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้นครับ สำหรับ bmw เจ็ดสี่ห้า แอล อี คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าราคา หกล้านสี่แสน ต้องบอกว่า สี่แสน กว่าบาทโดยประมาณนะ ตอนนี้มี สอง รุ่น รุ่นเริ่มต้นคือ เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี เนี่ยจะประมาณ หกล้านหนึ่ง กว่าๆ คันนี้แพงกว่า เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี ประมาณ สามแสน กว่าบาท สิ่งที่ผมว่าน่าสนใจกว่าคือ หนึ่ง นะครับ ในเรื่องของระบบเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่เราได้มา สอง นะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีความสมบูรณ์แบบที่มันพึงจะมีไม่ว่าจะเป็นความบันเทิง ความปลอดภัย หรือในเรื่องของการช่วยการขับขี่ ในเรื่องของความหรูหราความสะดวกสบายต่างๆ ต้องบอกว่ามันมาค่อนข้างครบ อย่างที่สามผมว่ามันเป็นรถที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทุกๆวันแบบสะดวกสบายด้วย ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ครับ ก่อนที่จะมาสรุปคันนี้เนี่ย บังเอิญว่า bmw ประเทศไทยเขาบอกว่าเขาเริ่มมี เอ็ม สอง ซี เอส ซึ่งเราอ่ะเคยเอามาทดสอบกัน เอ็ม สอง เอ็ม สอง Competition ตัว เอ็ม สอง ซี เอส นี่ก็จะแรงขึ้นมาอีก ตัวนั้นต้องบอกว่าเจ็ดล้านเหลือทอนประมาณ พัน บาท หกล้านเก้าอ่ะโดยประมาณ ผมนั่งนึกไปนึกมาผมเห็นคนที่นำเสนอเรื่องนี้ก็คือคุณอาคมรวมสุวรรณพี่ฉ่างที่ไทยรัฐออนไลน์ ผมยังแซวแกอยู่เลยว่าเฮ้ย ถ้าเป็นผมนะ แวบแรกผมก็อาจจะอยากได้ เอ็ม สอง ซี เอส คือเอารถขับสนุกสนุกขับดุดันขับมันๆเลย แต่วันนี้พอผมหันไปข้างซ้ายเป็นลูกสามขวบ ข้างขวาเป็นภรรยา ผมว่าผมเอาเงินน่ะมาเลือกเป็น เจ็ดสี่ห้า แอล อี คันนี้แล้วเหลือตังทอนไว้ช้อปปิ้งไว้ให้ลูกไว้ให้ภรรยา แล้วได้รถที่นั่งสบายใช้ได้ในชีวิตประจำวันทุกๆวัน น่าจะเหมาะสมมากกว่าครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย พี ที ที Ultra Frost Diesel Premium จาก พี ที ที Station คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมารู้จักกับยนตรกรรมที่ต้องบอกว่าเป็นที่สุดของที่สุดครับนั่นคือ Rolls-Royce นั่นเองครับวันนี้ Rolls-Royce นะครับมีรุ่นใหม่ครับนั่นคือ New Ghost ครับหลังจากที่รุ่นเดิมนั้นอยู่ในตลาดมาถึงสิบปีนะครับวันนี้ถึงเวลาของ New Ghost แล้วครับแล้วก็ New Ghost นี่นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่มีความน่าสนใจหลายอย่างครับเพราะนั้นวันนี้ผมจะลืมสามข้อที่เราเคยคุยกันครับแต่ว่าจะเอาไฮไลท์ของ New Ghost มาให้รู้จักกันนะครับ ก่อนที่จะไปคุยกันถึงเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ วี สิบสอง หกจุดเจ็ดห้า ลิตรนะครับห้าร้อยกว่าแรงม้าแปดร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนั้นต้องบอกว่าทรงพลังแน่นอนนะครับเริ่มกันเลยนะครับ ฟังก์ชันแรกครับจากด้านหน้ารถนะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนึกว่าเป็นโลโก้ไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่า Illuminate Grille ครับคือตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับจะมี แอล อี ดี อยู่ด้านใต้เพราะนั้นเนี่ยเวลาคุณขับขี่ไปไหนก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะยิ่งเวลายามค่ำคืนเนี่ยเห็นมาไกลๆเห็น แอล อี ดี มาปั๊บชัดเลยครับ Rolls-Royce New Ghost มาแล้วนะครับขยับมาครับมาดูที่ล้อครับนะครับ เอ่อหลายคนอาจจะบอกว่ารถคันใหญ่ๆแบบนี้การขับขี่จะเป็นยังไงนะครับคิดถึงแต่คนนั่งหรือเปล่าต้องบอกว่าคนขับก็ก็คิดถึงนะครับเพราะนั้นรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็เลี้ยวทั้งสี่ล้อด้วยนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ Rolls-Royce ให้ความสำคัญเสมอนะครับไม่เรื่องของความหรูหราอย่างเดียวแต่เรื่องของการใช้งานด้วยนะครับอย่างเช่น ตรงนี้นะครับเห็นร่องนิ้วผมชี้ลงไปเนี่ยนะฮะเป็นรางน้ำฝนครับหลังจากที่รุ่นก่อนเนี่ยนะครับมันมีเรื่องของเอ่อลักษณะที่น้ำฝนไหลลงมาจากหลังคาแล้วเวลาลงจากรถเนี่ยอาจจะมีน้ำฝนหยดลงมานะครับเวลาเปิดประตูมีน้ำฝนหยด drop ลงไปเพราะนั้นทางวิศวกรของ Rolls-Royce บอกว่างั้นเราต้องทำรางน้ำฝนให้กับลูกค้า Rolls-Royce ของเราครับ ก็เลยมีรางน้ำฝนตัวนี้เกิดขึ้นเวลาน้ำไหลลงมาปั๊บนะครับมันก็จะไหลไปตามรางน้ำฝนไปด้านหน้าไปด้านหลังแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเข้ามาดูในห้องโดยสารครับ อ่า ก็เห็นไหมครับ ผมเปิดประตูง่ายมาก รถคันใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ว่าเปิดประตูง่ายเพราะอะไร เพราะว่าที่ประตูเนี่ยเขาจะมีตัวมอเตอร์นะครับ ช่วยลดภาระของคนที่เปิดประตู เรียกว่าไม่ต้องออกแรงดึง ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ ดึงปั๊บเนี่ยช่วยตามมาเลย นะครับ ผมอยากให้ดูฟังก์ชันอันนี้ครับ เรื่องของ detail อื่นๆไม่ต้องนะครับ ดูที่ตรงเหมือนกับแผง panel ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ช่องแอร์เนี่ยไปจนถึง นาฬิกานะครับ ตรงนี้ มีฟังก์ชันที่เรียกว่า Illuminate Fascia นะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยนะครับเขาจะใส่ แอล อี ดี เอาไว้ แล้วก็ที่เห็นจุดๆเนี่ยเป็นการ dot จุด ต้องบอกว่าหลายพันเลยนะครับ เจาะจุดๆๆๆเอาไว้ คุณจะเห็นมันชัดก็ต่อเมื่อเวลา มันทำงานปุ๊บ แอล อี ดี เนี่ยมันจะส่องประกาย เหมือนคล้ายๆเรานั่งอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มองไปที่ท้องฟ้า เพราะฉะนั้นให้ความรู้สึกต้องบอกว่าสุนทรีนะครับ แล้วก็ผ่อนคลาย Standard เขาจะเขียนว่าตัว Ghost แบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้อะไรเป็นพิเศษ อยากจะ Customize คุณก็เลือกฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งเขาได้ เบ็ดเสร็จง่ายๆ ฟังก์ชันนี้นะครับ เอาว่าประมาณ หนึ่งล้านบาทนะครับ ใครอยากเห็นท้องฟ้าสุกสกาว เวลานั่งรถ อยากเห็นใสๆแบบนี้ หนึ่งล้านบาทสำหรับออปชันนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ อยากให้ดู ในตัวของ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เพราะว่า New Ghost คันนี้เป็นตัวที่เป็นเรียกว่า Extended นะครับ ถ้าเป็น Ghost ปกติเนี่ยเรายืนอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ ประตูหน้ากับด้านหลังเนี่ยเรียกว่าบานกระจก มันจะเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสำหรับราคาของตัว New Ghost Extended คันนี้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเก้า ล้านบาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นออปชันนี้นะครับ มา complete แบบนี้เลย อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า ล้านบาทครับ เป็นไงครับ พอได้ไหมฮะ
โอ้โหอย่าถามว่าพอได้สิครับมันเกินความพอดี
พอได้ไหม
ไปเยอะเลยนะ
คุณรู้ไหมว่าเขาบอกว่าลูกค้า
ครับ
rollsroyce ตอนนี้
อือฮึ
ที่อายุน้อยที่สุดคือเท่าไหร่
เฮ้ย rollsroyce อย่างน้อยต้องมี สี่สิบ up มาเพราะว่ามันต้องโอ้โหเป็นรถผู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
ยี่สิบเก้า
เฮ้ยเอาจริงดิ
คือคือเดี๋ยวนี้ข้อมูลเป็นอย่างนี้จริงๆคือคือคนรุ่นใหม่ประสบความสำเร็จต้องบอกว่ารวดเร็ว
เฮ้ยนี่ rollsroyce มันต้องแบบเออ ครับ
แล้วก็มองข้ามไปเลย
อืม
คือบางคนอาจจะบอกว่าต้อง บี เอ็ม Benz ก่อนแล้วขยับไปเป็น
เอส เออ
Bentley เป็น Maybach อะไรอย่างนี้
ใช่ไง อันนี้มันเขย่งไปนู่นเลยนะ
เขาบอกว่าสมมติขับ บี เอ็ม Benz อยู่ปุ๊บเนี่ยเก็บเก็บหอมรอมริบไว้เลย แล้วข้ามไปเป็น Rolls Royce แล้วจบเลย แล้วคุณเห็นไหม New Ghost เนี่ย
เออ
แต่งสีดำ
อืม
ทำลวดลายให้มันวัยรุ่นขึ้นล้อแม็กสีดำอย่างเงี้ย
เออมัน ไม่ใช่แบบว่าโบราณโบราณเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบล้อเงาๆแล้วลงมาแบบ เออ
<laughs> ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เออแบบคนนั่งเดินอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เน้นว่าวัยรุ่นมากขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากขึ้นใครที่สนใจ
อ่า
Rolls Royce ก็ไปติดต่อเขาได้นะครับ ส่วน bmw เจ็ดสี่ห้า
ครับ
แอล อี ก็เป็น Plug-in Hybrid อย่างที่บอกนะครับ
อืม
ขับแรงขับสนุกขับได้นะ
โอ้โห
เอาไว้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์กลับมาคืนให้นะครับ
ครับครับ
เดี๋ยววันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ